สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูเกตในตอนบ่ายแล้วนะคะ วันนี้คุณครูเกตมีการประดิษฐ์กระดานลื่นจากกล่องนมมาฝากเด็กๆกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เด็กๆต้องเปิดชุดกิจกรรมสร้างสรรค์หน้าที่ 17 ก่อนค่ะ จะเป็นใบงานหน้าตาแบบนี้นะคะ เด็กๆ ตามบนจอเลยนะคะ เด็กๆ ต่อไปนะคะ วัสดุอุปกรณ์มีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยนะคะ 1ค่ะ จะเป็นกาวนะคะ2ค่ะจะเป็นกล่องนมที่เราดื่มหมดแล้วจะเป็นกล่องนมเปล่านะคะ3จะเป็นกรรไกรค่ะ การประดิษฐ์วันนี้นะคะ ต้องให้คุณพ่อคุณแม่นั่งดูด้วยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะตัดกล่องนมค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะตัดกล่องนมอย่างนี้นะคะ ตัดให้มาเป็นครึ่งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตัดแบบนี้ขึ้นไป เมื่อเราตัดเสร็จแล้วเราจะได้นมลักษณะแบบนี้ค่ะ เป็นเหมือนสไลเดอร์เลยค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะระบายสี ตามใบงานเลยค่ะ จะเป็นกระดานลื่นหลากหลายสีสันใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูเกตระบายสีเสร็จแล้ว จากนั้นนะคะคุณครูเกตก็จะตัดเลยค่ะ เด็กๆคะขั้นตอนนี้ต้องให้คุณแม่คุณพ่อนะคะ ช่วยตัดให้ด้วยนะคะ เพราะว่ากรรไกรมันคมนะคะ อันตราย เราตัดตามเส้นปะตามใบงานเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูเกตขอตัดแป๊บนึงนะคะ โอเค เสร็จแล้วจะได้ตาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัดตรงนี้อีกด้วย ตามที่ตัวอย่างบอกไปเลย เราจะทำการพับเป็นสไลเดอร์ หรือเรียกว่ากระดานลื่น โอเคแล้ว จากนั้นนะคะเด็กๆเห็นทั้งสองข้างใบงานไหมคะ จะเห็นเป็นรูปผู้หญิงกับเด็กผู้ชายนะคะ ชื่อน้องก้องกับน้องโบ ระบายสีแล้วก็ตัดตามเส้นปะ จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วได้เป็นแบบนี้ จากนั้นเด็กๆนำสไลเดอร์ของเราหรือกระดานลื่นนะคะ มาทากาวค่ะ ทากาวลงไปเลยค่ะเด็กๆ โอ้ค่อยๆทานะคะ ดูสิกระดานลื่นของเราจะเป็นหน้าตาแบบไหน ดูเลยค่อยๆทา กิจกรรมนี้เนี่ยจะฝึกสมาธิเด็กๆเป็นอย่างดีเลยนะคะ ค่อยๆทานะคะ แล้วก็ ติดลงไปเลยค่ะ ส่วนที่บอกให้พับลงก็พับลงไปเลย อาจจะยากนิดนึงนะ ให้เด็กๆให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยด้วยนะคะ ติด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  ค่อยๆติดลงไปกับกล่องนมของเราเลยนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้เด็กๆดูเลยนะคะ โอเคอาจจะกล่องนมอาจจะเป็นกล่องนมที่ใหญ่กว่านี้นิดนึงนะคะ หน้าตาของกระดานลื่นจากกล่องนมก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะเด็กๆ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำน้องก้องกับน้องโบ ไปเล่นกระดานลื่นกันเลยค่ะอย่างนี้นะคะแล้วก็เล่นกันไปเลย ไปแล้วต่อไปเป็นน้องโบนะคะเป็นเด็กผู้หญิง เสร็จแล้วค่ะกระดานลื่นจากกล่องนมเปล่านะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปคุณครูเกตก็จะพาเด็กๆมาเต้นแอโรบิกเพื่อสุขภาพกันเด็กๆพร้อมหรือยังคะ โอเคค่ะเราจะไปเต้น ขอโทษนะคะเราจะไปเต้นแอโรบิกกันเลยค่ะไปกันเลย ไปค่ะ
มาเถิดมา มาเถิดมา ใช้เวลาว่างให้สนุก ใช้เวลาว่างให้สบาย มาเถิดมา มาออกกำลังกาย เพื่อร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ก้มและเงยศีรษะ ตามจังหวะเตรียมตัว ไป1และ2และ3และ4 1และ2และ3และ4ยกหัวไหล่พร้อมๆกันนะเตรียมตัว ไป1และ2และ3และ4 1และ2และ3และ4ชูมือขึ้นในเหนือศีรษะปรบมือพร้อมกันนะฟังจังหวะดีๆเตรียมตัว ไป1และ2และ3และ4 1และ2และ3และ4
อ้าวตอนนี้ลุกขึ้นยืนท่าต่อไปเป็นการใช้ขา
พร้อมแล้วเรามายืดแข้งยืดขาตามจังหวะ ยกเข่าซ้าย ยกเข่าขวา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 
อ้าวตอนนี้ยกเข่าแล้วเตะขาไปแรงๆเลยนะครับเตรียมตัวไป
ยกเข่าซ้ายแล้วเตะ ยกเข่าขวาแล้วเตะ ยกเข่าซ้ายแล้วเตะ ยกเข่าขวาแล้วเตะ ยืดแข้งยืดขา ทุกส่วนของร่างกาย มาออกกำลังกายเพื่อร่างกายของเรา
เย้ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ เป็นยังไงคะสนุกกันไหมคะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูเกตก็ขอจบการสอนภาคบ่ายแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย